ผู้ประกาศข่าวดังช่องสามเผยสาเหตุทำไมถึงหลงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดตั้งแอปค่ะ มีรายงานว่าวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานั้นนางสาว ประวีณมัยใบคล้อยหรือตาลผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ได้นำหลักฐานการแชทและประวัติการถูกโอนเงิน มาแจ้งความที่สน.ภาษีเจริญ หลังถูกเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดิน หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันและดูดเงินในโมบายแบงกิ้งเสียหายกว่า หนึ่ง ล้านบาท นางสาวประวีณมัยเผยว่าเมื่อช่วงเช้ามีสายโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินติดต่อเรื่องการเสียภาษีที่ดินประจำปี โดยแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการเสียภาษีที่ดินของตัวเองได้อย่างถูกต้องและอ้างว่าต้องอัปเดตข้อมูลเนื่องจากเป็นรายชื่อที่ตกหล่นค่ะ ก่อนจะแนะนำให้แอดไลน์เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ โดยไลน์ที่แอดไประบุชัดเจนว่าเป็นไลน์ของกรมที่ดินและได้โทรเข้ามาหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันกรมที่ดินผ่านทางโทรศัพท์มือถือในระบบ Android ค่ะ และเมื่อตรวจสอบภายหลังพบว่ามีการทำธุรกรรมที่ผูกบัญชีเครดิตเอาไว้ มีเงินจำนวนยอด สอง ยอดคือ ห้าแสน บาท และ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ที่ถอนออกจากบัตรเครดิตบวกกับเงินที่มีอยู่ในบัญชีอีก ห้าหมื่นห้าพัน บาท ทั้งหมดถูกโอนออกจากบัญชีไปยังบัญชีบุคคลอื่นเป็นจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เมื่อไปตรวจสอบกับบัญชีธนาคารอีกหนึ่งบัญชีก็พบว่าฝากจำนวนเงินกว่า หนึ่งแสน บาทถูกดอกออกไป และบัญชีหนึ่งพบว่ามีการถอนเงินออกจากบัตรเครดิตจำนวน สองแสน รวมสามบัญชีมูลค่าเสียหายกว่า หนึ่ง ล้านบาท จึงรีบไปติดต่อยังธนาคารเพื่อขออายัดบัญชีปลายทาง แต่ธนาคารแจ้งมาว่าต้องมีการแจ้งความก่อนเพื่อขอรหัสถึงจะสามารถอายัดบัตรปลายชี้ทางได้ค่ะ